สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะสวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นที่สิขาดบ่ได้หรือว่าลืมบ่ได้ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ ที่ให้นิกเลิฟอีสานเนาะค่ะเนาะนิกก็ขอบคุณหลายๆค่ะ อันเริ่มต้นก็ ตกตก <laughs> เว้าผิดๆถูกๆเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงปานใดเนาะค่ะ กะ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ก็ลงไปเกี่ยวกับเงินเกษียณของสามีจากที่ทำงานแล้วก็ส่วนโตเนาะค่ะ อันแล้วบัดที่นี่ คลิปนี้นิกกะเพิ่งประสบ มาด้วยตัวเองมื้อเช้านี่เนาะค่ะมื้อเช้านี่กะถ้าผู้ใดติดตามนิกมาตั้งแต่ก่อนๆนิกก็เคยลงไปคลิปหนึ่งเนาะค่ะเกี่ยวกับ แผ่นหินที่จะเอาไปวางไว้ที่หลุมฝังศพสามีเนาะค่ะหรือว่าเพิ่นเอิ้น อีหยังน้อแผ่นที่ระลึกจารึกหรือเปล่าพี่น้องที่มันมีชื่อเฮาต้องใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็วันหมดอายุแล้วก็คำไว้อาลัยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้ลงคลิปไปก็โดนเติบแล้วล่ะจ้าถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 5-6 เดือนเนาะค่ะแล้วนี่ก็ได้มาเว้าในคลิปที่แล้วว่าราคาเท่าไหร่เนาะขั้นต่ำหรือว่าเฮาต้อง เฮ็ดจั่งใดเฮาต้องติดต่อไสเนาะค่ะเนาะนี่ก็สิย้อนหลังคร่าวๆไปจักนิดนึงเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังคือเอามาเว้าอีกมื้อนี้เพราะว่า จากครั้งก่อนนู้นน่ะนิกก็คิดว่าแม่นเฮา เลือกบริษัทที่เขาสิเฮ็ดให้แล้วเฮาก็ไปจ่ายเงินแล้วเฮาก็ได้เลยเนาะพี่น้องมันก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะพอตอนนั้นที่นิกไปเฮาก็ต้องไป เลือกก่อนค่ะว่าเฮาสิเอาบริษัทใดเนาะอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่เนาะค่ะบริษัทใดเฮาสิเอาเฮาก็ ติดต่อเข้าไปนะจังช่วงที่นิกติดต่อเข้าไปมันเป็นช่วงที่เฮายังโควิดยังแบบว่า ต้องทำตามขั้นตอนอยู่เนาะบ่ให้พ้อกันหรือจั่งซั้นจั่งซี้กะใช้เวลาจักหน่อยค่ะหลังจากนั้นก็นัดเจอกันเนาะค่ะเฮาก็ต้องไปเลือกว่า เฮาสิเอาหินแบบใดความสูงจั่งใด ตัวหนังสือแบบลวดลายแบบใดเนาะค่ะเนาะก็คือดีไซน์นั่นล่ะพี่น้องแล้วหลังจากนั้น พอเขาได้ตรงนี้ไปปุ๊บ เขาก็จะนำ detail ของเราไปให้ church หรือว่าวัดที่เราไปฝังสามีเราไว้นะคะ ก็คือไปขออนุญาตก็คือขอ permission ว่าแบบนี้แบบนี้ได้ไหมเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะไปตรวจสอบสภาพของหลุมนะคะว่ามันยุบลงไปส่ำใดแล้ว เขาก็จะมีระดับของเขาเนาะค่ะว่าสามารถไปใส่หินได้ตอนใดตอนใดเนาะอันนี้ก็คือความเข้าใจของนิกตอนแรกนิกก็คิดว่ามันซื้อไปใส่ตอนใดก็ได้ เราต้องไปขอเฮาบ่ได้ขอดอกค่ะ แต่ว่าทางบริษัทที่เราจะไปจ้างเขาเฮ็ดแผ่นหินเนี่ย เขาจะเป็นผู้จัดการเนาะค่ะเนาะเป็นผู้จัดการก็คือไปติดต่อทางโบสถ์ว่านายนี่นายนี่เฮ็ดแบบนี้รูปร่างแบบนี้เนาะค่ะขออนุญาตก่อนแล้วพอเขาได้อะไรทุกอย่างมาเฮาก็มานั่งบัดทีนี้ตกลงราคากันว่าเท่านี้นะ เท่านี้นะแล้วบัดที่นี่จังนิกทำให้สามีนี่นิกใช้แบบที่ว่าถูกที่สุดเนาะค่ะเนาะตอนนั้นนิกจ่ายไป 1,600 ปอนด์เนาะค่ะแล้วบัดที่นี่หลังจากนั้นเขาก็ว่ามันล่าช้าทางบริษัทเขาเนาะเขาก็เอิ้นนิกไปอีก ต้องปรับราคาว่าซั่นปรับราคาขึ้นมาเป็น1,900พี่น้อง1,900แล้วก็ต้องรอประมาณ9ถึง10 เดือนเขาว่าเนาะหรืออาจจะเป็นปีเขาว่าเนาะอันนี้ก็โอเครอค่าทำแผ่นหินนี้เราจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะจ่ายหมดเลยก็ได้เนาะค่ะเขาบ่ได้บังคับ แต่ว่าพอหลังจากที่เราตกลงที่จะจ้างเขาแบบได้ทุกอย่างที่เราตกลงกับเขาแล้วนี่เราต้องจ่ายเป็นครึ่งหนึ่งของราคาเนาะค่ะ แล้วบัดที่นี่ นี่ก็โอ้ยก็คิดว่ามันเรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้วก็รอแต่เขาสิว่าเออจะไปใส่ให้สามีเนาะก็โล่งอกก็ผ่านไปว่าเออสิ่งสุดท้ายเราได้ทำให้สามีแล้วเพราะว่าเขาเสียเขาก็ได้จัดพิธีงานศพให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็ที่นี่ก็มาเหลือแผ่นหิน ถามว่าแผ่นหินนี่สำคัญไหม อันนี้สำหรับความเข้าใจของนิกนิกคิดว่ามันก็จะแล้วแต่ว่าเฮาสิคิดนำผู้เพิ่นจากเฮาไปแล้วบ่บางคนเพิ่นก็บ่เฮ็ดแต่บางคนเพิ่นก็เอาชื่อติดไม้ไปไว้ซื่อๆเพราะว่าตอนที่เราจ้างบริษัทที่เขาทำศพน่ะ เขาก็มีเป็นแผ่นเหล็กมาให้อยู่จ้าแล้วทางหลังมันก็จะเป็นไม้เนาะค่ะเนาะก็มีชื่อมีอิหยังเป็นแผ่นประมาณส่ำนี่แหละค่ะวางที่หลุมฝังศพแล้วนะคะถามว่าสำคัญบ่ที่ต้องเฮ็ดจำเป็นไหมหรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำอันนี้แล้วแต่จิตใจของผู้ที่ยังอยู่สิเฮ็ดให้ผู้ที่เพิ่นจากเฮาไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับนิกนี่นิกก็เลยคิดว่า สามีนิกดีกับนิกตลอดสิ่งไหนที่เราทำให้เขาได้เราก็อยากจะทำเนาะค่ะพี่น้องก็เลยเอาแผ่นหินนี่แหละจ้า เพราะว่าส่วนมากบางทีน่ะเข้าไปเวลาเข้าไปน้ำหมองที่เขาจะฝังศพเลยเนาะบางที่ก็ไม่มีค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าต่อไปต่อไปคันเด็กน้อยเด็กเล็กใหญ่ขึ้นมาอยากพาลูกพาหลาน ไปเยี่ยมไปหากะสินำหายากได้บัดทีนี้พี่น้อง อย่างกรณี ตอนนิกมาอยู่อังกฤษใหม่ๆแฟนนิกพาไปไหว้อัน ป้าเพิ่นอาเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นจั่งซี้จ้า เพิ่นบ่มีเป็นแผ่นปูนไว้ บางบัดทีนี้คันเราจำได้ก็บ่เป็นหยังบัดโดนๆไปตกลูกตกหลานไปบัดทีนี้หมดเฮาไปลูกหลานก็จำบ่ได้เราก็ต้องไป ขอเบิ่งที่เรา ลงทะเบียนไว้ว่าอยู่โซนใดอยู่แบบใดพุ่นล่ะจ้าก็ทีนี้การทำแผ่นหินนี่มันก็เลยเป็นการ ที่แบบว่าสบายต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานคันเขาอยากไปเบิ่งอยากไปเห็น หลุมฝังศพพ่อใหญ่เขาไปก็ไปหาตาซื่อตาป้ายมันก็เห็นเลยเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละจ้าบัดที่นี่ อาทิตย์ที่แล้วอานิก อันโทรมาหาเนาะค่ะว่า ทางอันบริษัทที่เขาเฮ็ดแผ่นหินน่ะโทรมาว่า แผ่นหินที่นิกเลือกไปน่ะ เขาว่าอีกประมาณ9 เดือนจังสิได้จากที่ว่า7-8 เดือนมาแล้วนั่น9 เดือนจังสิได้คิดไปซะว่าปีหน้าไปพี่น้องปีหน้าจังสิได้ว่าซั่น แล้วเขาบอกว่าราคามันก็อาจจะขึ้น บัดที่นี่เป็นไปได้ไหม เราไปคุยกันกับเขาใหม่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยนัด อาเนี่ยก็เลยโทรมาหาแล้วก็เลยนิกก็เลยบอกว่านิกแกว่างตลอดแล้วแต่อาสิตกลงกับเขาว่ามื้อใด มื้อเช้าอาก็เลยนัดเป็นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ตอน 11 โมงครึ่ง อาก็มารับแล้วก็ไปบริษัทที่เพิ่นสิเฮ็ดแผ่นหินให้นี่เนาะค่ะ แล้วบัดที่นี่ นิกกะ โชคดีค่ะพี่น้องโชคดี ตอนแรกก็คิดในใจเด้นั่งรถไปกูสิได้เสียหลายอีกบ่เฮ้อจั่งใดน้อสิได้เสียเพิ่มอีกบ่น้อ ก็คิดเนาะเพราะว่าตอนแรกก็ตั้งใจสิเฮ็ดให้แฟนแล้วสิมาเปลี่ยนใจบ่เฮ็ดก็ คิดใส่ใจพี่ใจน้องเพิ่นนำหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอานิกเพิ่นก็ดีช่วยเหลือมาตลอดเนาะค่ะ พอไปฮอด โชคดีค่ะพี่น้องสิ่งที่เรานั่งกลัวนั่งคิดว่าจะได้เสียเงินเพิ่มอีกหลายๆนั่น เขาบอกว่าใบที่เขาเขียนคำร้องขออนุญาตไปเขาส่งไปอีกวัดหนึ่งส่งไปอีกเขตหนึ่ง มันก็เลยเป็นราคาหลายจากที่นิกเลือกไว้ราคาที่ต่ำสุดนะมันเป็นหยังขึ้นเป็นหลายเขาบอกว่า เขาส่งไปผิดวัดว่าซั่นพี่น้องกันคือจังบ้านเฮาส่งไปวัดหมู่บ้านนี่ผัดส่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจังซี่แหม บัดที่นี่ นิกก็เพิ่งมารู้มาถึงบางอ้อนะคะ อันนี้สำหรับที่นิกไปประสบมาเมื่อเช้านี้ ค่าแผ่นหิน หรือว่าค่าหลุมฝังศพมันจะแล้วแต่เขตแล้วแต่ สถานที่เนาะค่ะว่า ทางโบสถ์เขาสิเลือกหน่อยเลือกหลายพี่น้องแล้วแต่วัด เมื่อเช้านี่เขาอธิบายกับนิกเขาบอกว่า เธอไม่ต้องจ่ายเพิ่มเธอจะได้เงินคืนอีก500ปอนด์เขาว่านิกเลือกเอาเป็นหยังเพราะว่าเขาก็เลยเอาฟอร์มที่เขาเขียนขอคอมมิชชั่นที่ว่าสิไปใส่แผ่น เฮ็ดแผ่นเหล็กให้แฟนนิกเนี่ยมาให้เบิ่งเขาบอกว่าฉันส่งไปผิด เขาส่งไป นิกของแฟนนิกนั่นอยู่โมทิมา เขาส่งไปเบอร์ฟิลพี่น้องมาที่นี่ทางโมทิมานี่แค่150ว่าซั่นเขาว่าอันที่ เขาคิดคอมมิชชั่นบ่พี่น้อง เนาะเขาคิดค่าที่เราจะไปใช้สถานที่นี่แหละ จากที่ว่าจะต้องไปจ่ายเงินเพิ่ม เฮาก็เลยได้เงินคืน เนาะค่ะอันนี้นิกไม่ทราบนะคะว่าทั้งอังกฤษนี่จะเป็นเหมือนกันไหมนะแต่ที่ว่านิกไปเจอมาเมื่อเช้าเนี้ย นิกก็เพิ่งรู้ว่ามันแล้วแต่สถานที่แล้วแต่วัดเพราะว่าเมื่อก่อนนิกก็ได้ยินแต่ว่าถ้าเราฝังมันแพงเราต้องมาจ่ายรายเดือนเราต้องมา เสียค่าภาษีนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตั้งแต่นิก ทำพิธีศพฝังสามีมาก็จะ2 ปีกว่าแล้วนะคะก็จ่ายเฉพาะค่าทำศพไปนะคะพี่น้องเทียเดียวกับว่าท่านไหนมีแบบว่าจ่าย ค่าหลุมเป็นปีหรือว่าเป็นรายปีค่าภาษีนู่นนี่นั่นยังไม่มีใบมาถึงนิกนะคะ แต่ว่าค่าแผ่นหินนี่ เราก็เพิ่งรู้ว่าแล้วแต่สถานที่แล้วแต่วัดเพิ่นสิคิดคอมมิชชั่นส่ำใดเนาะค่ะ คลิปนี้นิกก็เลยเอามาบอกให้ฟังว่าเพื่อ ฟังไว้เนาะค่ะเนาะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามมันบ่พี่น้องถ้าผู้ใด เกิดมื้อนั่น ถึงตอนเหมือนนิกที่ว่าสามีเสียเฮาต้องไปทำพิธีฝังศพหรือว่าเฮาสิ ต้องการเพื่อที่จะติดต่อแผ่นหินอะไรให้สามีเราก็จะได้รู้คร่าวๆไว้แต่ว่าคันผู้ใดฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีเพิ่มเติมมีข้อมูลเพิ่มเติมก็เอามาคอมเมนต์ข้างล่างไว้ให้นิกได้เนาะแต่ว่านิกนี่ ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะก็คือว่ามาอยู่นี่โดนก็จริง ญาติพี่น้องก็ที่เจอก็เพิ่งเสียไปแค่2 คนละนิกก็บ่ได้เป็นคนที่แบบว่าจัดการหรือว่าเข้าไปอีหยังกับบุญว่าอีหยังกับเรื่องพวกนี้ส่วนมากก็แม่นอาเฮ็ดเบิดเนาะค่ะเฮาก็คิดแต่ว่า ไปจ่ายไปออเดอร์ไปเลือกแบบแล้วก็สิได้เลยปุ๊บปั๊บมันบ่แม่นเนาะค่ะมันใช้เวลาที่เขาจะทำแล้วก็ มันขึ้นอยู่กับหลุมที่เราไปฝังด้วยว่ามันจะยุบมันจะแน่นได้ ได้ คุณอีหยังก็แน่นเท่าที่เขา มีมาตรฐานแน่นเท่าที่มาตรฐาน ที่เขาต้องทำหรือเปล่านำเนาะค่ะบ่แม่นว่าอยากไปใส่ยามใดก็ไป อันนี้เราต้องขออนุญาตทางโบสถ์ก่อนนะคะต้องขอแต่ว่าก็คือนิกว่าทางบริษัทเขาจะจัดการเนาะค่ะเป็นขั้นมีขั้นตอนเหมือนกันเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เลยเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเข้ามาคอมเมนต์เรื่องราวแชร์ประสบการณ์เมียฝรั่งในต่างแดนนำกันได้เด้อค่ะแล้วก็คำพูดไหนที่นิกพูดผิดพลาดไปข้อมูลบิดเบียนไปก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย